ครับผมทนายบาสนะครับทำเพจทนายบาสวักนะครับแล้วก็กฎหมายปืนนะครับขณะนี้นะครับผมก็เรียน คอร์สออนไลน์กับครูป็อปนะครับ ลงคอร์สปั้นเงินล้าน ใน 30 วัน ตอนนี้ครับก็รู้สึกสนุกนะครับนะรู้สึกในสนุกเพราะว่าเพื่อนๆในคลาสนะครับก็ขยันกันมากนะครับแต่ละคนก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับทำให้เราเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วยนะครับนะเพราะว่าเวลาพูดคุยกับครูป็อปนะครับก็จะครูป็อปจะให้การบ้านมาแล้วให้เราไปทำนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็จะมีการบ้านมีงานของตัวเองนะครับซึ่งแต่ละคนก็ขยันนะครับแล้วก็แต่ละคนก็ไม่เคยดื้อเลยนะครับเราก็กลายเป็นคนที่ไม่ดื้อไปด้วยแล้วก็ขยันไปด้วยนะครับค่อนข้างสนุกนะครับในคอร์สนี้นะครับที่โรงเรียนนะครับก็จะสามารถทำคอร์สเองได้ นะครับเพราะว่าครูป็อปจะมีกลุ่มปิดอยู่นะครับเป็นสามารถเข้าไปค้นหาทั้งแนวคิดจนไปถึงกระทั่งในการทำคอร์สนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันสามารถทำคอร์สด้วยตัวเองได้นะครับสิ่งที่ผมได้รับและประทับใจเลยก็คือประหยัดเวลานะครับก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยผมก็เคยลงเรียนในความรู้ทางด้านธุรกิจออนไลน์มาบ้างแต่ก็เป็นเรื่องของแนวคิดส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้มีวิธีในการทำ นะครับแล้วก็ในความเข้าใจของผมเนี่ยก็ จะต้องมีของก่อนนะแล้วก็ไปขายของในเพจเป็นความคิดที่ช้านะครับเป็นความคิดที่เหนื่อยไปนะครับผมก็เคยถามครูป๊อปบอกครูป๊อปครับผมต้องทำคลิปลงคลิปหรือเปล่าครับครูป๊อปบอกว่าเดี๋ยวเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับประหยัดเวลานะครับแกก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทดลองเลยทดลองขายก่อนพอขายแล้วเนี่ยถ้ามีคนสนใจเราค่อยมาทำคลิปก็จะไม่เหนื่อยเราก็รู้สึกว่า ประหยัดเวลานะครับรู้สึกว่าศิษย์มีครูศิษย์มีครูนะครับนะคอร์สนี้นะครับค่อนข้างครบแล้วครับค่อนข้างมีทั้งแนวคิดนะครับมีทั้งวิธีการทำมีทั้งที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือเพื่อนๆนะครับนะสิ่งแวดล้อมนี่คือในทางออนไลน์นะครับก็มีการพูดคุยในไลน์ทั้งมีการพูดคุยใน Zoom นะครับก็เราก็อยู่ใน แต่เพื่อนคนขยันมากนะครับทำให้เราขยันไปด้วยครับคิดว่าก็จะสำเร็จนะครับคอร์สนี้นะครับก็ผมนะครับทนายบาสนะครับก็ทุกวันนี้ก็ว่าความอยู่นะครับต่อไปอาจจะทำธุรกิจในออนไลน์นี้เพิ่มนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาละน่าจะจบละในเรื่องของธุรกิจออนไลน์เพราะว่าความรู้ที่ครูป๊อปทำให้ก็ครอบคลุมหมดแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็ลองมาปรึกษาครูป๊อปดูครับโอเคครับผมทนายบาสนะครับกฎหมายปืนสวัสดีครับ